Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลบ้างละกันผู้ชมนะเล่นไฮโลของในหน้าค่ายเซ็กซี่ครับผมนะอ่ะ ดู step มันจะคล้ายๆกันเลยกับไฮโลเนี่ยการใส่กันอะไรเหมือนกันเด้เพียงแต่สถิติไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละเนี่ยมันจะเรียงเหมือนบาคาร่าสถิติอันนี้นะเออมันจะเรียงเหมือนบาคาร่าเลยดูแค่สี่ตา มาลองมาลุ้นกันดูครับผมนะอันนี้ก็เล่นของนาค่าย heng แปดแปดสองกันอีกเหมือนเดิม เอาละหมานไม่หมานก็ลองมารอชมแล้วกันตอนนี้ทุนหมื่นแปดนะจัดแม่งไปเลยอืออืออืออันนี้ก็ตั้งแบบว่าเดิมพัน auto คุณผู้ชมนะมันตั้งได้นะหรือเราจะกดเองก็ได้หรือตั้งยืนยัน auto เลยก็ได้นะแต่ทั้งสองแบบ การที่กดยืนยัน auto ก็คือว่า มันได้เร็วไงบางทีใส่ไม่ทันไงกดปุ๊บมันยืนยันปั๊บเงี้ยมันตั้งได้นะ มา ดูกันเลยหมายแรกเป็นไงเอ่ย เป็นไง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 เป็นยังไงเอี่ยวสามหกโอ้ยมันจะสามห้าหกอยู่แล้วเนี่ยลูกห้าพลิกมาปุ๊บเอี่ยวขึ้นสวยเลย <laughs> เอาแล้วลูกพ่อมาเลยเว้ย หมายแรกบวกหกพันสองร้อยจัดไป มาแล้วเว้ยหมายแรก มันไหลยาวมันจะยาวแค่ไหนวะเต็มที่นะไม่ค่อยโค้งเป็นตัว L นะดูสถิติ สถิติตอนนี้มาหกไม้แล้วที่ว่าต่ำมันไหลแต่ผมว่าน่าจะแค่นี้แหละ เออไม่น่าโค้งเป็นตัว L เหมือนบาคาร่านะเพราะฉะนั้นตัดเลย ตัดคอไก่เลยขึ้นไปสูงดีกว่าพี่ชมนะ สังเกตดูเกมนี้มันไม่ค่อยแบบว่าเต็มที่สุดหกไม้ที่เจอบ่อยๆนะไม่เกินนี้หรอก ไม่มีเจ็ดแปดเก้าไม้ไม่ค่อยเจอเออ ถ้าเป็นบาคาร่าว่าไปอย่างนะบาคาร่าโอ้โหแม่งเวลามันโค้งแต่ละทีโค้งยาวอ่ะ เป็นสิบไม้อ่ะ มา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 เอี่ยวห้าหกว่าแล้วไง ว่าแล้วไง โดนจังๆไปซิเออโดนแบบไม่เสียเลยเปิดนี้ ไม่ได้ใส่สิบเอ็ดไฮโลไม่ได้ใส่อะไรเลยคือแม่งใส่สูงอย่างเดียว เอาเลยเว้ยจัดไปบวกห้าพันห้าร้อย มันให้แพงดีนะเออเนี่ยให้แพงคือคูณไม่ต้องลงใส่ไปห้าพันบวกห้าพันห้าร้อยมันได้มาอีกสิบเปอร์เซ็นต์หรือยังไงวะเออได้ได้มาอีกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคอ่ะ เหมือนกับว่าเราใส่สิบบาทได้มาสิบเอ็ดเนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละ สลับไปน้องหมวยสลับไปอ่า เปิดนี้เบาๆเบาๆไปก่อน เพราะว่าเริ่มมาจับจุดใหม่นะ สถิติเป็นแบบนี้ก็ต้องเริ่มจับจุดใหม่อ่ะเรายังไม่ชัดไง มา เดี๋ยวดิ คูณเจ็ดสิบเอ็ดไฮโล จะโดนอะไรเอ่ย ปึ๊บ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 เอียวเอียวสามโดนทุกไม้ <laughs> เอาเลยเฮ้ยสามไม้ติดแล้วว่ะ โอ้ถ้าใส่หนักๆไปนี่รู้เรื่องนะ แต่ธรรมดาผมนะเวลาบวกแล้วมันชอบเสียผมไม่กล้าใส่หนักไป อ่ะบวกสองพันสามร้อยห้าสิบ เอ๊เต็มที่เกมในหน้ากระดานเนี่ยสถิติเนี่ย สลับรอบเดียวเห็นไหมทุกช่องเลยสลับช่องเดียว พอสลับช่องเดียวปุ๊บแล้วไหลลงต่อแต่ไม่รู้ว่ามันจะไหลสองหรือมันจะไหลหกคุณผู้ชมนะก็คอยมาลุ้นกันอีกทีแต่แน่ๆผมว่าแม่งไหลแน่ไม้นี้ เออต้องลงอ่ะเพราะว่ามันเว้นช่องแค่ช่องเดียวไง มันไม่ได้เว้นสองช่องใช่ไหมล่ะ มา โดนไม่โดนโดนไม่โดน โดนหรือไม่โดนเรียบร้อยแม่งสิบเอ็ดไฮโลโอ้ยมาจนได้ นี่มันอ่านยากตรงนี้แหละสิบเอ็ดไฮโลมานี่เกมนี้เป็นเกมที่อ่านยากตรงถ้าเกิดสิบเอ็ดไฮโลเข้านะ อือหือ ตอนนี้เหลือสองหมื่น โอ้โหกำไรยังมีอยู่ครับผมนะ ยังมีอยู่แต่ก็มีไม่เยอะมีเท่าไหร่วะเนี่ย มีห้าพันว่ะ เฮ้ยสามหมื่นสองดีเมื่อกี้ยอดไม่ขึ้นเออ <laughs> รอตัวเอาแค่นี้ดีกว่าผู้ชมนะก็ไปเถอะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป